สวัสดีครับ ผมช.วัชรพลนะครับ คลิปนี้พามาดูตัวเล็กพริกขี้หนูครับ อยู่กันกับ ตัวนี้น่าจะอ่านว่า เคลสนะครับ CASE เคลส ขนาด 5.5 ตัน โอ้ เมื่อกี้ ประมาณ 0.2 ได้นะ โอ้ <laughs> แต่งทางให้6ล้อวิ่งดินครับ รถขนาด 5.5 ตัน โอ้ มันจะเดิน มันจะไม่ค่อยมีกำลังเดินครับ ตอนนี้ก็โชว์แพร control ไปเลยคุณผู้ชม <laughs> โอ้ ขนาด 5.5 ตัน ตัวนี้เสียงเครื่องยนต์เหมือนเสียงคูโบต้าเลยนะ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ตัวนี้สวิงคอได้นะครับ ฮัลโหล ถ่ายคลิปอยู่ มันสำลักไอ้บันสว่างช่วงหวาง แป๊บนึงถ่ายคลิปก่อนนะ รถเขา ทำงานจะเสร็จแล้ว อู้ ดันดันดัน <laughs> อู้ รับหน้าที่เป็นรถเกรดทาง คันนี้เอามาไว้แต่งทางครับแต่งทางให้6ล้อวิ่งโดยเฉพาะเลย โอ้ แต่ว่าใบดันเขาเล็กไปหน่อยนะครับ ใบดันเนี่ยต้องใหญ่ๆเหมือนคูโบต้า คูโบต้ามันยันมากครับ รถเกรดจำเป็นคุณผู้ชม <laughs> นี่ <laughs> โอ้ต้องเช็คระบบตัวเดินใหม่ครับค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยมีกำลังเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเดินตัวเองก็เดินได้อยู่ครับ เพราะว่าเราไม่ได้ออกแบบมาให้ดันอยู่แล้วล่ะรถแมคโคร โอ้ น่าจะโอเคแล้วครับวันนี้เราขอให้ เสียแกทำทางนะ อยากถ่ายการทำงานของรถเล็กดูครับ ยี่ห้อนี้ยังไม่เคยถ่าย รถแมคโครเขาเลยครับเคยถ่ายแต่รถเกรดแล้วก็รถแทรกเตอร์ อ๋อ โอ้ เกรดดินดีอยู่นะครับนี่ โอ้ เสียดายครับมันย้อนแสงนะ เอาแมคโครเล็กมาไว้แต่งทางครับ แต่งทางทำทางให้รถดำวิ่ง น่าจะโอเคแล้วครับเสร็จแล้วนี่ เอาต่อครับดันต่อครับ โอ้คุมดินมาได้เยอะเหมือนกันครับ <laughs> โอเคแล้วครับจัดให้ชม 11-12 นาทีโดยประมาณครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องช.วัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชม คลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ เจ้า CASE CX55B ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ วิดีโอนี้ลาแล้วครับ